มาดูครับเขาสัมภาษณ์อะไรกันครับ โอ้นี่ครับ
เพราะ ตัวน้อง
เฉพาะใจใช่เฉพาะตัวน้องเลย
ศรีธนนชัยครับนี่เจ้าของช่องศรีธนนชัยครับ
คิด ไม่รู้ว่าเขาแบบ มีอะไรข้างในแต่ว่ารู้สึกว่าเราแบบ
พี่นั่นนะพี่นั่น นักข่าวไทย PBS ครับวันนี้โดน
ไปสัมภาษณ์นายกเนี่ยต่อปากต่อคำกันแบบ พูดคำถามได้เป็นอย่างดีเลยแต่พอจะถ่ายรูปน้องครั้งแรกเนี่ยเราไม่กล้ามองหน้าน้องเลยนะเรารู้สึกแบบเราเขินเรารู้สึกว่าเราแบบ
ช่องใหญ่ครับ วุฒิเจริญทรัพย์ สัมภาษณ์ครับ นี่
เหมือน อาจจะพูดตรงๆว่าเหมือนบารมีเราไม่ถึงเขาประมาณเนี้ยแต่ว่าพอหลังๆมาเริ่มผ่อนคลายเราได้จับมือเราได้ถ่ายรูปกับน้องบ่อยๆก็รู้สึกแบบจินตนาการว่าเราโอเคอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามแล้วก็นี่แหละครับให้การยอมรับน้องจริงๆเรียกได้ว่าน้องหญิงแพงเนี่ยเก่งมากจริงๆต้องยอมรับ
ณปัจจุบันนี้แล้วมีความรู้สึกไงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ถ้าถามมุมมองณปัจจุบันเนาะก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่านอกจากเสพ คลิปน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เสพคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาต่อเนื่องกันตั้งแต่66เนาะมกรา66มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขทุกครั้งเลยนะที่เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเราได้เห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหยอกล้อกับพ่อฮักแม่ฮักรวมไปถึงไปทำการแสดงแล้วก็มีรอยยิ้มทุกวันเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานมากกว่าแล้วก็นี่แหละครับพอเรามาติดตามพอเรามาได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกนี่แหละก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของวงการหมอลำเลยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยพ่อแม่หลายๆคนที่มางานวันนี้
เนี่ยนี่คือนักข่าวสายเศรษฐกิจครับ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณรู้จักหมอลำไหมไม่รู้จักใช่ไหมล่ะพอมาแล้วก็พอมารู้จักหมอลำพาให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นองค์รวมใหญ่ๆเนาะ
ของทางช่องไทย PBS ครับ นี่คือมืออาชีพครับ มาฟังความในใจครับ มาดูความคิดเห็นครับ
คนคนเดียวจริงๆอายุตอนนี้18ย่าง19เดือนหน้า19แล้วแต่ว่าพาให้วงการหมอลำเนี่ยมันยกระดับได้มากจริงๆยอมรับว่าแต่ก่อนวงการหมอลำอาจจะไม่ได้สู้กันในเรื่องของเวทีฉากอะไรขนาดนี้แต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเรียกได้ว่าไม่ว่าจะยกตัวอย่างปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์หรือว่าหมอลำใจเกินร้อยเองอ่ะต้องถึงขั้นต้องงัดกลยุทธ์ออกมาเพื่อที่จะมาแข่งขันกันด้านเวทีทางด้านโชว์ทางด้านอะไรเพื่อที่จะให้วงการหมอลำเนี่ยมัน up ขึ้นมาแล้วก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหนึ่งในนั้นที่สามารถทำได้แบบนี้นั่นก็คือหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครับ
แล้ว เชื่อไหมว่าน้องอ่ะเป็นต้นแบบให้รุ่นน้องแล้วว่าอีกหลายๆคนที่ต้องการเดินตามฝันแต่ก่อนเนี่ยคือน้องยังไม่เข้าวงการใช่ไหม
หน้างานครับหน้างาน
อาจจะไม่มีเด็กในวงการหมอลำแต่ทุกวันนี้
นี่ครับ หน้างานตอนนี้ครับ
วงการหมอลำ
พี่น้องมีบ้านผีสิงทางเขาครับทางเข้าบ้านผีสิงครับ
เรื่องนี้ เลย ก็คือตั้งแต่ เราดูคลิปตั้งแต่พ่อแม่ FC
ตีมคายออกก็ต้องร้อนๆแน่แหละพี่น้องครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ตีมคายออกต้องร้อนๆแน่
คนสาวน้อยเป็นคนที่เข้ามา
ปอมแปม ไปยืนว่ายๆอยู่หน้าทางเขาพี่น้อง
ครึ่งหนึ่งที่เป็นอายุน้อยๆเนี่ย ครึ่งหนึ่งเป็น
ฟังต่อครับ
FC มาก่อนแล้วก็มาเป็นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลไม่ว่าจะเป็นน้องอะไรน้องฟ้าใสสถาพรน้องแก้มปนัดดาเนาะที่ยกตัวอย่างน้องโซเฟียอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ยพอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีอยู่ในครรลองคองธรรมอยู่เขาเรียกว่ามีความเป็นมืออาชีพในการทำงานแล้วก็ไม่ถ้าเกิดว่าโยงไปหนังเรื่องคายอ้อเนี่ยน้องเนี่ยทำถึงคายอ้อมาโดยตลอดแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากแล้วก็ปฏิบัติตัวกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ปฏิบัติตัวกับ พี่ๆทีมงานหัวหน้าวงรวมไปถึงองค์รวมเนี่ยน้องปฏิบัติตัวได้น่ารักแบบนี้ส่งผลทำให้น้องๆเยาวชน
มีนักข่าวถึกสัมภาษณ์พี่น้องนักข่าวถึกสัมภาษณ์
มากหน้าหลายตาเลยที่เข้ามาดูคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมันทำให้แบบเฮ้ยทำไมพี่คนนี้ดีจังอ่ะส่วนหนึ่งเลยก็คืออาจจะได้มาลัยเยอะอาจจะดังในวงการแต่ว่าก็คือ ในเนื้อแท้เนื้อในของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยเชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นเยาวชนต้นแบบได้ แล้วก็ หลายคนอาจจะพูดว่าวงการหมอลำหรือว่าแต่ก่อนเนี่ยหมอลำเนี่ยทำไมต้องเต้นลิงลำกินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกหนึ่งคนเหมือนกันที่สามารถยกระดับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าวงหมอลำมันสามารถที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวได้จริงๆ เพราะว่าเห็นสัมภาษณ์เนาะน้องโซเฟียเนี่ยบอกว่า พี่อุ๋งอิ๋งเก่งจ้าหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้จ้าแล้วก็พี่ไอ้น้องอะไรนะที่เสื้อแดงที่ออกรายการซูเปอร์เทนอ่ะก็บอกว่าอยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเพราะว่า
น้องแก้ม
ทำงานเก็บเงินเลี้ยงแม่น้องแก้มเห็นไหมก็เนี่ยก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างแล้วก็มันเป็นรูปธรรมจริงๆที่ยกตัวอย่างมาให้เห็นแล้วเราก็ได้เห็นกันทุกวันจริงๆว่า
เนี่ยพี่น้อง นี่คือ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือไอดอลของ
ระดับนักข่าวมาวิเคราะห์
เด็กเยาวชนยุคใหม่ที่มีภาคอีสานไม่ว่าจะเป็น
อุ๋งอิ๋งนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ
ไม่ได้รวมภาคอีสานหรอกน่าจะทั่วประเทศเลยเชื่อว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางไป
โอเคครับพี่น้องครับ
ใต้ก็น่าจะมีเด็กเข้ามา
ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศหน้างานครับ อะไรก็ให้เพื่อนสัมภาษณ์กันไปต่อครับพี่น้องฟังคร่าวๆมาเบิ่ง ทีมงานเฮาครับ ทีมงานเฮาพากันเฮ็ดอีหยังครับบ่มีเวียกมีงานถ่ายแต่รูปเบิดมือเบิดเว้น <coughs> นี่ครับสนามกีฬาตรงนี้จอดไม่ได้แล้วนะครับปกติจะจอดตรงนี้ได้แต่ตอนนี้ มันลมพี่น้องมันลม ครับเข้ามาแล้วมันลมครับนี่สภาพมันเป็นจังซี่ครับเพราะปีที่แล้วก็ได้ลากกันออกครับพี่น้อง นี่ครับ หาห่มหาหยังอยู่
เจอแล้วเขา
นี่แหละครับเจอนักข่าวถาม 2-3 คำ
ฮะ
เว้ากันอยู่เป็นชั่วโมงนะพี่น้อง
เออ บ่ต้องห่วงหรอกมาหาหมองลงบ่ได้
หาหมองลงบ่ได้ยาวถามไปเรื่อยนั่น ได้ประมาณ8คลิปตัดแล้ว เนี่ย
ปลัดโหลดแล้วแล้ว
มาเลยครับบรรยากาศ แดดพี่น้องครับอย่าบ่ต้องถามหาฝนเลยมื้อนี้แดดครับแดดนี่เอาให้เบิ่งครับ บอสโจเพิ่นได้ของดีมาแล้วพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับมื้อนี้ปลอดฝน มาเลยครับมาเลย สถานการณ์ 100% วันนี้แสดงแน่นอน
เอา คู่ก็นี่เฮ็ดอัลบั้มยัง เอา16วิพอ ทุ่มใจ
พี่น้อง พายางเบิ่งบรรยากาศ กันไปครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ ทางเขาเป็นบ้านผีสิงพี่น้องครับเพิ่นเอาบ้านผีสิงมาเฮ็ดเป็นทางเขาสุ่มทางเขาครับ ใครเดินเข้ามาในงานต้อง หลอนกันทุกคนครับ ต้องหลอนกันทุกคน ต้องหลอนกันทุกคนนะครับ หลอนหลอนหลอนกันทุกคนเลย ต้องหลอน เดี๋ยวครับผม โอเคโอเคสิไปไสน่ะ โอเค โอเค โอเค
เอา
นี่บอสครับ บอสโจครับ
เราทุกคน
บอสโจครับ
เราทุกคน
นี่บอสเพชรกำลัง
มาคุยเรื่องอะไร
คุมงาน
ลืมเลยลืมสนิทเลย
ไปบ่ได้เห็นแล้วบ่
เออ อิหยัง
ไปไม่ได้
ต้องถ่ายคลิปไหม
ลืมสนิทเลย
เจ้าได้โอ้ย
ถ่ายคลิปไหมถ่ายคลิปไหม
อิหยัง
ถ่ายคลิปไหม
มาเลย
ได้
อันนี้ หอบมาเลยหอบมาค่ะหอบมาเลย
ฮะ
สุดยอดดี
ลงได้จะเป็นหยัง
สองหอเนาะดูแลทรัพย์สินผมดูแลความปลอดภัยผมนี่
อืม
แม่
มาค่ะมา meeting ค่ะ
คุณพรชัย นี่แหละก็คือ
เชิญคุณพรชัยคุณสมปองค่ะ
ก็ลืมแม่อยู่บ้านคุณเขาก็ลืมซ่องมีว่าซ่องเอามาบ่
บ่มีแล้ว
บ่มี
คือว่าเอาซ่องมาอยู่
อะไร
ซ่
ต้องใช้เงินเหรอ
องแข็ง
อ๋อแม่หน่อย
บ่เฉียดมาไล่ให้ล่ะ
แม่หน่อยน่าจะมา
แล้วแต่ผู้เจ้าสิให้
แต่ว่าอยู่ไส
คือว่ามันจะมี3พวง4พวง
ที่หลายพวง
อีหยังคืออะไร
ของหลาย
ให้บอส ให้มอนอิงให้ไอ้แองจี้แล้วก็ให้อีหล่าแล้วแต่เฮาเจ้าสิให้100ก็ตามแต่ว่า แล้วแต่เจ้าจงว่าให้มอนอิง100ให้อีหล่า100ให้เงินก็100นี่ก็100ก็ได้แล้วแต่หรือว่าบ่ให้ก็ได้แต่ว่าสิเป็นมาไล่4พวง คือว่าเป็นทีมงานมาลงปิ่ง
บ่หันสาม บาดนี้สี่แล้ว
ก็บอสแหม บอสพิมพ์มอนอิงกับทีมอีหล่าก็3แม่นบ่ แล้วแต่ได้ว่าสิให้เท่าใดบ่ได้นั่นแหละแต่ว่าสิ
ประชุมครับประชุม
เฮ็ดเวลาช่วงนี้มันสิไปเฮ็ด
นี่แหละเฮ็ดจังซี่แหละนั่งแต่ว่าเดี๋ยวพอหยุดแล้วสิไปซื้อผ้าเขียวแล้วตอนนี้เฮาสิไปซื้อผ้าเขียวแล้ว
ที่ไหน
นี่เราสิไปซื้อผ้าเขียว
หางามนะว่ามีอยู่
เพื่อสิมาผูก
อยู่ไส
นี่ใกล้ๆนี่
มื้อเช้ามันบ่เปิดเด้อ
เห็นบ่ ไปอยู่บ่
อยู่หัวโค้งมันบ่เปิด
อืม
ไม่แบบไหนแบบว่าร่วมแล้ว
มันไผเป็นหยังล่ะ
บ่
ร่วมกันไปเท่าไหร่ก็ให้กองหนึ่งละแบ่งหรือจังไดหรือเราจะให้
บ่ บ่แม่นร่วม
อ๋อ
แยกเป็นกองเลยแล้วแต่ผู้ใดสิ
อ๋อ
กองเดียวเฮาเฮ็ดมาไล่แล้วก็เฮ็ดป้ายเขียนป้ายมังสโลงปิ้งห้องให้เพิ่นเป็นกำลังใจมื้อปิดฤดูกาลเฮาต้องร่วมพลังกันเด้เฮาร่วมกันเด้
อาวุธ5,000
เอาน้ำมองแบบขึ้นไปใส่แล้ววะค่าเสียคนจ่ายเขาอยู่เดี๋ยวให้พ่อยุทธโอนให้ว่าเงินสดบ่ได้กดมาหลาย
<laughs>
แม่น โอนให้กิน300 400นี่ก็สิ
ถ้าคุณโอนมาภายใน5 นาทีคุณจะได้โอนแค่399ถ้าคุณโอน
มาครับพี่น้องครับมื้อแลง
เกิน5 นาทีคุณจะได้
บัตร140ครับ โตเกียวมิวสิก
คุยเองเหรอ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
คุยกันเอง
ดาราศิลปินค่าย
ไม่บอกอายุ
ดาราค่ายออกครับ
คุยกันเอง
มาพ้อกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับทีมอะไรมาแล้วพุ่นนะครับ
รู้กันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตามสบายตามสบาย
โอ้